วันนี้ผมจะมาเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลแบงก์ ด้วย Weka การวิเคราะห์ข้อมูลแบงก์ ด้วย วิธี Clustering Clustering ชุดข้อมูลแบงก์ อัลกอริทึมใช้ K-Means Inter จำนวน รอบการทำงาน เจ็ด จำนวนข้อมูล สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด แถว จำนวน Clustering K เท่ากับ สอง ดับเบิลยู เอส เอส หนึ่ง หนึ่งสี่สองสี่สองสองจุดห้าหกหก จำนวนคุณลักษณะ สิบเจ็ด เช่น อาชีพ อายุ สถานะสมรส ระดับการศึกษา ยอดเงินฝาก การกู้เงิน การติดต่อ ระยะเวลาโทร ผลลัพธ์สมัคร ผลลัพธ์การสมัคร ผลิตภัณฑ์ วัตถุประสงค์ เพื่อแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็นกลุ่มย่อยตามคุณลักษณะที่คล้ายกัน เช่น อายุ รายได้ หนี้สิน สอง เพื่อหาลักษณะสำคัญข้อมูลลูกค้าแต่ละกลุ่มใช้ในการวิเคราะห์ เชิงกลยุทธ์ สาม เพื่อคาดการณ์แนวโน้มการตอบรับผลผลิต ทางการเงิน เช่น การสมัครฝากประจำ สี่ เพื่อลดต้นทุนการทำการตลาดโดยเลือกติดต่อเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาส ตอบรับสูง ห้า เพื่อใช้ข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจ Data Driven Decision Making ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล ตามในรูปเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเปิด Weka Interface เลือก Process วัตถุประสงค์ อัลกอริทึมที่ใช้ Smale Mask ซึ่งเป็นรูปแบบ K-Means Clustering การหนึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนกลุ่ม นำคัดถูกตัดถูกตั้งค่าไว้ที่สองวัตถุประสงค์คือเพื่อให้เคสแบ่งชุดข้อมูลออกเป็นสองกลุ่ม สอง การควบคุมวิธีเริ่มต้น ถูกตั้งค่าเป็น แรนดอม วัตถุประสงค์คือการใช้ เคเมล เลือกจุดศูนย์กลางของกลุ่ม คลัสเตอร์ เริ่มต้นแบบสุ่มจากข้อมูลสองจุด เซต ถูกตั้งค่าเป็น สิบ วัตถุประสงค์คือการกำหนดค่าเริ่มต้นสุ่มแรนดอมเซต เพื่อให้สามารถทำซ้ำผลลัพธ์เดิมได้ในการการันตีครั้งถัดไป สาม การควบคุมระยะทางและการทำซ้ำ ถูกตั้งค่าเป็น Interstate Clustering วัตถุประสงค์คือการใช้ เคเมล ใช้ระยะทางแบบยูนิคในการวัดใกล้เคียงระหว่างจุดข้อมูลกับจุดศูนย์กลางของกลุ่ม แม็กซ์ ถูกตั้งค่าเป็น ห้าร้อย วัตถุประสงค์คือการจำกัดข้อมูลรอบสูงสุดที่อัลกอริทึมจะทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้การประมวลผลใช้เวลานานเกินไปหากจุดศูนย์กลางไม่ถึงจุดที่เสถียร สี่ การจัดกลุ่ม การจัดการข้อมูลและการคำนวณ ถูกตั้งเป็น False วัตถุประสงค์คือการอนุญาตให้ Sample Mail แทนที่ค่าที่ขาดหายไปใช้ชุดข้อมูล ตามที่เห็นในหน้าจอผลลัพธ์ก่อนหน้าว่า Missing Value Go สรุปผลนะครับ Clustering ศูนย์ ค่าเฉลี่ย สามจุดเก้า สามสิบเก้าจุดหกห้า ปี อาชีพหลัก Blue Collar การศึกษา Cyber สถาสถานภาพสมรส มีบ้าน Yes ยอดเงินฝากเฉลี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนใหญ่ไม่เคยกู้เงิน เดือนที่ติดต่อบ่อย เม ค่าการค่ากลางการติดต่อ สองจุดห้าแปด ครั้ง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตอบรับ คลัสเตอร์หนึ่ง ค่าเฉลี่ย สี่สิบสองจุดหกสี่ ปี อาชีพหลัก มาเมสเซนเจอร์ การศึกษา ระดับอุดมศึกษา สถานภาพสมรส ไม้ ยอดเงินฝากเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด สูงกว่าคลัสเตอร์ศูนย์ เดือนที่ติดต่อบ่อย June July ค่ากลางการติดต่อ แคมเปญ สองจุดเก้าเก้า ครั้ง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตอบรับ โน เช่นกัน สรุป การวิเคราะห์ข้อมูลแบงก์ด้วยเทคนิค เคเมล คลัสเตอริง บนโปรแกรม Weka สามารถแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็นสองกลุ่มหลักคือ คลัสเตอร์ศูนย์ กลุ่มแรงงานลูกค้า คลัสเตอร์หนึ่ง กลุ่มลูกค้าผู้บริหารอาชีพที่มั่นคง อายุเฉลี่ยมากกว่าการศึกษาส่วนใหญ่ระดับสูง รายได้เฉลี่ยสูงกว่าและมักไม่มีภาระกู้บ้าน ทั้งสองกลุ่มส่วนใหญ่ยังคงมีแนวโน้มไม่ตอบรับแคมเปญการตลาด แต่ผลลัพธ์ที่ช่วยให้สามารถเข้าใจโครงสร้างลูกค้าและสามารถนำไปใช้กำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดที่ตรงกับคุณลักษณะของกลุ่มแต่ละกลุ่มได้มากขึ้น เช่น การนำนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เหมาะสมกับรายได้และความต้องการของลูกค้าในแต่ละคลัสเตอร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ